รถพ่วง จะเข้านิคมอมตะซิตี้ระยองต่อแถวยาวเลย เช้าๆแบบนี้รถพ่วงรถบรรทุก6ล้อ10ล้อ จะเข้านิคม ต่อแถวยาวเลย วิ่งตรงไปถนน331นิคมอีสเทิร์น ระยองนิคมอมตะซิตี้ระยองครับ ทางเข้านิคม วิ่งบรรจบถนน331ช่วงนี้รถใหญ่เข้านิคม ออกจากท่าเรือ แหลมฉบังวิ่งตรงเข้าไปนิคมอมตะซิตี้ระยอง รถพ่วงบรรทุก6ล้อ10ล้อขนไทยสินค้าขนส่งสินค้าเข้านิคมอมตะซิตี้ระยองครับ ต่อแถวยาวเลย วิ่งบรรจบถนน331ครับด้านหน้าจะเป็นถนน331การจราจร หนาแน่น รถติดสะสมยาวเลย รถพ่วงจะเข้าอมตะซิตี้ระยองครับ ต่อแถวยาวอยู่ สามแยกไฟแดงข้างหน้า แยกไฟแดงอมตะซิตี้ระยอง รถพ่วงจะเข้านิคมอมตะซิตี้ระยอง สามแยก อมตะซิตี้ระยองครับ เลี้ยวขวาไปสัตหีบระยองเลี้ยวซ้าย เข้านิคมอมตะซิตี้ระยองครับ รถจะเข้านิคมอมตะซิตี้ระยองเลี้ยวขวา วิ่งตรงไปฉะเชิงเทราพนมสารคามกบินทร์บุรีครับ ถนนหมายเลข331ช่วงอมตะซิตี้ระยองนิคมอมตะซิตี้ระยองครับ รถพ่วงเพื่อนซีจะเดินทางไปไหนรถพ่วงเพื่อนซี